พระธาตุพนมวรมหาวิหาร พระธาตุพนมตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร จากกรุงเทพมุ่งหน้าไปทางอีสาน เป็นศาสนสถานแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช แปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรเจริญรุ่งเรือง ตั้งอยู่บนภูกำพร้าอยู่ริมฝั่งโขง ครั้งหนึ่งพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ตามตำนานอุรงคธาตุ กล่าวถึงพระมหากัสสปะและพระอรหันต์ห้าร้อยรูป ได้นำพระอุรงคธาตุก็คือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า มาจากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธาน ในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรงคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน และพระพุทธองค์เคยประกาศก้องว่า พื้นที่ทั่วบริเวณนี้จะเป็นที่สืบทอดและเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา องค์พระธาตุพนมได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้ง จนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้าจุดสามสิบเก้า นาที พระธาตุพนมได้ล้มทลายทั้งองค์ เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุและภัยพิบัติจากการเกิดฝนตกพายุพัดแรง ติดต่อกันหลายวัน ประชาชนได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ สร้างครอบฐานพระธาตุองค์เดิม แบบเต็ม โดยรักษารูปแบบเดิม แบบเต็ม ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นอกจากพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในองค์พระธาตุแล้วยังมีของล้ำค่ามากมายนับหมื่นชิ้น พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดก็คือปีวอก และเป็นประจำวันเกิดก็คือวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นทิศประจำวันเกิดของพระราหุล เพราะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และพระธาตุพนมยังเป็นองค์เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินอีสานอีกด้วยค่ะ